อยากให้ทางรัฐบาลเนี่ยช่วยเอาเงินหรือว่าแบบไม่ต้องเยอะมากก็ได้ค่ะ แต่ว่าช่วยวิทยาลัยเราให้แบบอยู่รอดแล้วก็ช่วยแบ่งเบาภาระคุณครูค่ะ ที่หนูมาเรียนเนี่ยเขายังไม่พร้อม แต่ว่าคุณครูทุกคนเนี่ยช่วยทำทุกอย่างให้มันแบบพร้อม แต่ว่างบประมาณเขายังไม่มีถึงขนาดนั้นค่ะ วิทยาลัยเราเนี่ยค่ะเพิ่งรับเด็กพิเศษเป็นปีแรกสำหรับการนั่งวีลแชร์นะคะแล้วงบประมาณของวิทยาลัยค่ะว่ามีไหมมีค่ะแต่ว่ามันไม่พอค่ะ เพราะว่าเด็กพิเศษแบบเราเนี่ยมันเริ่มเยอะขึ้น
ค่ะก็หนูก็อยากให้รัฐบาลตรงนี้ก็อยากให้เน้นเรื่องของการเรียนอยากให้เสริมเรื่องภาษาค่ะเรื่องภาษาจีนอังกฤษไทยญี่ปุ่นอยากให้น้องๆที่เข้ามาฝึกพูดภาษาที่เป็นภาษาต่างประเทศหรือภาษาที่น้องๆสนใจที่แบบน้องอยากจะเรียนรู้ค่ะอย่างภาษาอังกฤษหนูยังพูดไม่เป็นพูดไม่ชัดแต่ก่อนหนูก็พูดไม่ได้นะหนูก็พยายามฝึกพยายามอ่านให้คล่องขึ้นค่ะหนูก็ชอบค่ะหนูก็ชอบเรียนภาษาอังกฤษค่ะ ส่วนตัวหนูก็อยากเป็นคุณครูสอนคอมพิวเตอร์และคุณครูสอนร้องเพลงค่ะ
ได้ ช่วยสนับสนุนในด้านต่างๆ ที่ทำให้เขาได้มีการเรียนได้ง่ายขึ้น เอื้อต่อการเรียนรู้ในโรงเรียน
ผมคิดว่าในส่วนของผมเองอะคนพิการในบางกลุ่มอะครับที่แบบว่าเหมือนเขาไม่มี ทุนทรัพย์ในการศึกษาครับผมอยากให้รัฐบาลช่วยสนับสนุนเงินในด้านนี้ให้กับคนพิการในบางกลุ่มที่อาจจะต้องการรับการศึกษาแต่ว่าไม่มีทุนทรัพย์เพราะว่าคนพิการเองก็มี เขาเรียกว่าความสามารถอะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้เอาออกมาใช้เพราะว่าไม่ได้รับการศึกษาที่เหมาะสมครับ
มันยังขาดสิ่งที่เรียกว่าการสอนการตระหนักรู้ในความหลากหลาย อาจจะไม่ใช่แค่เพียงความพิการ แต่ว่าคือความแตกต่างทางความคิดและเพศต่างๆด้วยเดี๋ยวอาจคิดว่าสามารถจัดเป็นคอร์สอบรมเล็กๆสำหรับอาจารย์ทุกๆท่านหรือบุคลากรทางการศึกษาทุกๆคนด้วย อยากให้มันเป็นสิ่งที่ normalize ในสังคมเราได้ก็จะดีมากๆครับ
จะเป็นไปได้ไหมถ้าแบบรัฐบาลจะหาแหล่งจัดจ้างงานที่เป็นส่วนกลางเลยครับมาให้แบบคนพิการได้เข้าถึงเลยครับหมายถึงว่าตอนนี้มันยังมีการจัดจ้างงานแบบมาตรา33 34 35อยู่ใช่ไหมครับแต่ว่าแบบมันก็ต้องผ่านตัวแบบมูลนิธิอื่นๆนะครับที่ไม่ใช่แบบตัวกลางหลักของรัฐบาลผมอยากให้แบบมันมีแหล่งข้อมูลที่คนพิการมันสามารถเข้าลิงก์กลางได้ครับเพื่อไปหางานด้วยตัวเองได้เลยอะ